คลิปนี้อยู่ที่สะพานสารสินนะครับทุกคน ก็ แดดร้อนมาก ตอนนี้จะพาทุกคนไปกินข้าวนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูว่า ร้านไหนน่าจะเป็นร้านแบบว่าติดริมทะเลเลยกำลังเดินไปอยู่นะฮะก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ อาหารในวันนี้นะ แล้วก็ บรรยากาศของร้านอาหารริมทะเลจริงๆด้วยทุกคนเดี๋ยวพาไปดู โอ้วันนี้น้ำทะเลสวยด้วยนะ โอเค อันนี้ก็เป็นสะพานสารสินนะครับ ทุกคนบรรยากาศในช่วงระหว่างวัน มันก็จะเป็นจุดชมวิวเนาะ แต่ว่าไม่เดินไปมากินข้าวครับ นี่ครับร้านนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดู โอเค นี่คือร้านอะไรริมผาเหรอ ชื่อริมผาซีฟู้ดใช่ไหม ก็เป็นบันไดลงไปครับผมก็ โอเค ค่อยๆเดิน โอ้ยฮ้อน ไป บรรยากาศร้านแบบร่มรื่นมากอะ่ะ คือ อยู่ริมทะเลเลยทุกคน นี่ไงบรรยากาศร้าน เดี๋ยวพาไปดู พาไปดู มันเป็นอย่างไร สวยงามมาก ติดริมหาดเลย อยู่ติดริมหาดเลยครับ โอ้ ให้ดูวิวก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปนั่งกินข้าวแล้ว โอ้ สวยมาก มาดูหน้าตาอาหารสำหรับวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ตอนนี้พาทุกคนเดินลงมาที่ ชายหาดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะก่อนจะขึ้นไปกินข้าวครับทุกคน ดูชายหาดด้านหลังสวยมาก หน้าผมมืดไปหน่อย <laughs> แต่ว่าวันนี้ทะเลสวยมากนะ น้ำทะเลแบบสวยมากเลย โอเค เดี๋ยวจะพาขึ้นไปกินข้าวดีกว่า นี่ครับเมนูวันนี้อันนี้เป็นอะไรเหมือนหมูคั่วเกลือนะครับ มีแกงส้ม มีกุ้งผัดสตอ มีหมึกยัดไส้ โอ้ น่ากินมาก นั้นเป็นยำผักกูด มีน้ำชุบด้วย น้ำชุบ น้ำชุบ อันนี้เป็นอะไรอะปูปะ ปูหรือว่าอะไรจักจั่นทอดหรอ หรือไม่แน่ใจคืออะไร แต่ว่าเดี๋ยวค่อยชิม ได้แต่วิวถ่ายรูป คนไม่ได้มันมืด อันนี้อิ่ม เรียบร้อยครับโอ้ อิ่มมากๆเลยฮะทุกคน ก็ จะกลับเข้าไปในเมืองต้องเดินไปที่จอดรถ แต่ว่าคนอื่นเขาก็มีรถตู้มารับ ผมเอารถมาเองไง อิ่มพุงปลิ้นเลย โอเค ก็ โอ้บรรยากาศเดินใต้สะพานลมเย็นสบายมาก บรรยากาศดีมากดีมากทุกคน ที่ ตรงสะพานสารสินนะครับ โอเคครับทุกคนขอบคุณที่เข้ามาชมนะ ส่งท้าย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ โอ้ทะเลด้านหลังสวยมากเห็นไหมสะพานสารสิน ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย